4 เคล็ดลับทำให้รักไม่มีวันเก่าอันนี้คนถามมานะครับ ไอ้ของที่มันเก่าเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าคุณไม่ได้ใช้ สังเกตดูสิ บ้านถ้ามันจะเก่าเพราะว่าอะไร ไม่มีคนอยู่ รถมันจะเก่ามันจะพัง ไม่มีคนขับ ของทุกอย่างที่มันจะเก่า เพราะไม่ได้ไปใช้ไม่ได้ไปดูแลหรือขัดถูนะครับ ความรักก็เช่นกัน ความรักที่มันเก่าเนี่ยนะ เพราะว่าอะไร ไม่ได้ใช้มัน รักกันแล้วปล่อยมันไป ใช้ชีวิตไป นี่ก็เลี้ยงลูกไป นี่ก็ทำงานไป เจอหน้าอืออือออความรักมันก็ไม่ถูกใช้ มันก็เก่า คราวนี้วิธีใช้ความรักคืออะไร ลองฟัง 4 ข้อนี้ 1. Power of touch การแตะเนื้อต้องตัวกัน รวมไปถึง kissing นะครับ หอมแก้มนะครับ touching hugging กอดอะไรแบบนี้นะครับ มันคือการใช้ความรัก แต่อย่าแปลว่าทำแบบนี้ต้องไปสู่ sexual เสมอไป บางทีอยู่กันมา 5 ปี 10 ปีแล้วมันก็ประมาณนั้นแหละนะครับ แต่นั่งดูหนังฟังเพลงกอดคอกันบ้าง เดินไปเที่ยว bar hopping ตามริมทะเลก็กอดคอกันริมทะเลเดินบ้าง อะไรแบบนี้นะฮะโอบเอวกันบ้างนะครับ ไม่มีอะไรทำดู Netflix หนุนตักมันก็ยังดี ความรักมันก็จะถูกทักเขาเรียกว่า touching อยู่ตลอดเวลา มันก็จะไม่เก่าเหมือนรถน่ะเช็ดเช็ดอะไรมันตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าคุณไม่ทำนานๆมาแตะแล้วมันจะเขิน พอเขินแล้วมันก็จะไม่ทำต่อ สังเกตง่ายๆเลยใครก็ตามเนี่ยคุณลองตอบคำถามมาก็ได้ อยู่กันมานานๆเนี่ยแรกๆเนี่ยเป็นไงกอดจูบดูดดื่มให้เป็นแลกลิ้นกันตลอดเวลา เดี๋ยวนี้อยู่กันหลายๆปีอะจูบนี่ผมว่าหายหายไปเลยนะครับบางคนเป็นปีๆนะครับไม่มีจูบกันเลย แล้วพอมันไม่จูบเนี่ยมันไม่จูบแล้วนะมันเขิน ดังนั้นอย่าให้มันหายฮะค่อยๆมันเริ่มมันกลับมาใหม่ ข้อที่2ก็ใช้คำว่า romantic gesture นะครับหรือพวกท่าทางโรแมนติกหรืออะไรต่างๆ ความรักมันจะอยู่ได้ปุ๋ยของมันคือความโรแมนติกนะโรแมนติกก็อย่างที่บอกอย่าไปแปลว่าต้องไปนั่งกินข้าวในร้านแพงๆ ฟังเพลงแจ๊สเบาๆไอ้นั้นมันก็เขาเรียกว่ามันโอสคูอะเก่าๆ มันทำได้ทุกเรื่องทุกที่นะครับทุกเวลาด้วย เดินไปแย่กันบ้าง พากันไปดูสถานที่สวยๆ บ้างหรือแม้กระทั่งอยู่ในบ้านก็สร้าง five sense ขึ้นมารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส แล้วผมขอบอกไว้อย่างหนึ่งโรแมนติกเนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็ทำเป็น มนุษย์เราสมมติออกมาจากเผ่าตองเหลืองเดินออกมาจากป่าแล้วบอกโรแมนติกทำไม่เป็น เพราะว่าอะไรมันโรแมนติกมันต้องมีแบบอย่าง มันต้องเป็นการเรียนรู้ มันต้องมี perception นะครับหลาย ๆ อย่าง ดังนั้นนะครับอย่าคิดว่าผู้ชายนั่งอยู่เฉยๆแล้วเขาทำเป็น หรือแม้กระทั่งคุณเองผมว่าคุณก็ทำไม่เป็นขนาดนั้น รู้แค่ว่าให้ดอกไม้อะไรแค่นี้ มันมีอีกเป็นร้อยเป็นพันอย่างนะครับ ถ้าเป็นในคอร์สของทาง Club Gig แนะนำลองไปดูคอร์สที่โรแมนติก มันจะแยกออกมาเลย 4 ประเภท Fun and Excitement โรแมนติกยังไง นั่งอยู่กับบ้านเป็นยังไงนะครับ ต้องทำอะไรบ้าง Deep Attraction เป็นยังไงบ้าง หวานเป็นยังไงบ้าง เพลงที่ต้องใช้ทำยังไงบ้าง วิธีบิวมันแต่ละเรื่องแต่ละราวต้องทำยังไงบ้าง แล้วคุณไปก๊อปทำตามนั้นเลย แม้กระทั่งการซื้อของซื้อของขวัญมันมีสูตรมีอะไรของมันหมดนะครับ สนุกดูแล้วเขินตามยิ้มตาม ถ้าทำได้ครบยังไงก็ไม่เลิกกันรักกันแน่นอย่างนี้เลยนะครับ ลองไปดูคอร์สชื่อโรแมนติกถ้าเข้ามาได้ไลน์ @clubgig นะฮะตามนี้ข้อที่3นะครับเขาใช้คำว่า schedule a new experience ครับ ถ้าไม่อยากให้รักเก่าเนี่ยคุณก็ต้องทำให้รักมันใหม่ สถานที่เดิม ถ้าคุณรู้สึกเบื่อ แต่ถ้ามีคนใหม่เดินเข้ามา รู้สึกสถานที่นั้นเปลี่ยนแปลงนะ ไปบาร์ไปผับร้านเดิมเพลงเดิมนั่งเซ็งนี่แหละโอ้เบื่อเหลือเกิน แต่ถ้าคนใหม่เดินเข้ามา ใช่ใช่โอ้โหเป็นไง เปลี่ยนแปลงทุกอย่างนั่งมอง สถานที่เปลี่ยนไปเลยถูกไหมดังนั้นถ้าเราไปกับคนเก่ามันก็ต้องหา experience ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นที่กินที่เที่ยวกลุ่มเพื่อนใหม่นี่ก็สำคัญนะ มันทำให้ทุกอย่างมัน new และมัน fresh ขึ้นมา ดังนั้นนะฮะพยายามหา experience หรือประสบการณ์ใหม่ๆใส่เข้ามาในชีวิตกับคนเดิมนี่แหละ พอเราไปในสถานที่ใหม่กิจกรรมใหม่เจอกลุ่มเพื่อนใหม่อะไรมันก็จะเริ่มคุยกันไอ้ตรงนี้ไหมคุยกับเขาแบบนี้ไหมพาเขาไปเลี้ยงข้าวกินข้าวไหมเผื่อว่าเราจะได้ทำงานกันในอนาคตเป็นเพื่อนซี้กันอะไรกันเห็นไหมความใหม่เกิดขึ้นละโดพามีนมันก็ออกทุกอย่างมันก็เริ่มตื่นเต้น และข้อที่ 4 ข้อสุดท้าย communication ถ้าคุณยังสามารถคุยกันยิ้มแย้ม หัวเราะแจ่มใสได้ด้วยส่งพลังบวกหากันได้ positive thinking หากันได้ ความรักมันก็ยังเขาเรียกว่าถูกใช้นะครับรถมันก็ยังใหม่อยู่เสมอนะฮะแอร์เอิมก็ยังเย็นเพลงก็ยังเพราะอยู่ ดังนั้นไอ้เรื่องของตรงนี้เนี่ยบางทีเขาแบบอยู่กันมานานแล้ว 20-30 ปีแล้วไม่มีอะไรจะคุยกัน จริง ๆ แล้วถ้าเกิดว่าคุณมี experience ใหม่กิจกรรมใหม่ hobby อะไรใหม่ คุณจะมีเรื่องอะไรคุยกันตลอดเวลา ที่คุณไม่คุยหรือว่ามันไม่มีเรื่องอะไรคุยเพราะคุณไม่ได้ create อะไรใหม่ๆ ขึ้นมาในชีวิตคุณ ซึ่งไอ้พวกนี้มันต้องลองทำดู และเมื่อไหร่ก็ตามที่ต่อให้คุณอยู่กัน 7-80 ปี จะบอกมันจะใหม่ได้ยังไง มันสู้เด็กไม่ได้หรอก อันนั้นคุณพูดถึงแค่สรีระ แต่ความรู้สึกถ้าคนมัน